เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยยาง IZS นะครับ เป็นยางของ IRC นะครับ เป็น Scooter Sport นะ ไซส์ยางก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็ใส่ xmax นะครับ ก็ใช้งานมาเท่านี้แล้วนะ เออ จะได้รีวิวได้นะ ยางหมดแล้ว <laughs> ก็ขอบยางก็จะสกรีน IZS อย่างนี้นะครับ นะ ตัวยางเป็นยางของสกูตเตอร์นะครับ พื้นแห้งเนี่ยค่อนข้างดีนะ พื้นแห้งนะครับ พื้นเปียกก็กลางๆนะครับ การยึดเกาะถนนการรีดน้ำนะครับ พื้นเปียกก็กลางๆ พื้นแห้งนี่แบบเกาะค่อนข้างดีนะครับ เป็นยางซีรีส์ราคาไม่ไม่แพงมากไม่สูงมากแต่ก็คุณภาพดีนะครับ อายุการใช้งานก็วิ่งได้ประมาณ สามหมื่น กว่าโลนะครับเนี่ยยางหลังนะครับ ประมาณ สองสามหมื่น โลนะครับ ก็เริ่มหมดละ เพราะว่าตัวไอ้ xmax เนี่ยเครื่องมันวางหลังนะครับ รถสกูตเตอร์ข้างหลังมันก็จะหนักหน่อยเวลาบงเวลาเบรกเนี่ยยางหลังมันจะหมดเร็วกว่ายางหน้านะครับยางหน้ายังเหลืออยู่นะครับ แต่ยางหลังหมดนะ ก็ยางก็แก้มไม่ได้สูงมากนะครับ แก้มไม่ได้สูงมากแต่หน้ากว้างนะ เน้นแบบการวิ่งที่มันแบบยึดเกาะถนนนะครับ วิ่งหนึบนะพลิกโค้งง่ายหน่อยนะครับ แต่ความนิ่มก็นิ่มน้อยหน่อยนะ ความนุ่มอะนะครับ เวลารถสะทงสะเทือนเงี้ยก็ ก็ไม่ได้นิ่มมากนะครับ กลางๆนะ เวลาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเส้นตรงเลนนะครับ ก็ค่อนข้างทำได้ดีเพราะหน้ายางมันกว้างนะ อืม เอาไปว่าพื้นแห้งเนี่ย เอาไปเลยสักสี่เต็มห้าดาว พื้นเปียกเอาไปสามเต็มห้าดาวนะครับ อายุการใช้งานก็ประมาณสักสี่ดาวนะครับ อ่า ให้สี่ดาวเลยนะ อายุการใช้งานก็โอเคนะครับ อ่า เนื้อยางก็ประมาณนี้ นิ่มอยู่นะครับ เห็นไหม ผมเอาเล็บจิก ขนาดยางเก่าแล้วยังนิ่มเลย เนี่ย เล็บลงไปเลยนะ ข้างๆก็ยิ่งนิ่มนะ นะครับ อันนี้ลายยางรีดน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ยาง ไม่รู้จะรีวิวอะไรอีกนะ มันก็ใช้งานดีนะครับ ใครอยากลองใช้ยางสกูตเตอร์ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ